สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับท่านผู้ชมทางบ้านเคยปลูกต้นไม้แล้วพบปัญหาต้องออกไปทำงานทำธุระต่างจังหวัดเป็นเวลาติดต่อกันหลายวันไหมครับพอกลับมาอีกทีต้นไม้เหี่ยวเฉาและตายครับวันนี้ครับผมมีแนวทางครับที่จะมาช่วยเหลือสำหรับท่านที่ปลูกต้นไม้แล้วไม่มีเวลาดูแลครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทางบ้านมาทำกระถางปลูกต้นไม้อัจฉริยะ ที่ไม่ต้องรดน้ำบ่อยอีกต่อไป มาดูอุปกรณ์กันครับว่ามีอะไรบ้างครับอันดับแรกครับถังน้ำครับ อันดับที่สองครับกระถางต้นไม้เก่าครับอันดับที่สามเศษผ้าครับอันดับที่สี่ครับท่อ พี วี ซี ขนาดสี่หุนครับ อันดับที่ห้าใบเลื่อยตัดเหล็กครับ อันดับที่หกกรรไกรครับเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการทำกันเลยครับครับขั้นตอนที่หนึ่งครับนำผ้าเศษมาครับตัดด้วยกรรไกรครับ ตัดไปเลยครับตัดเสร็จฉีกครับ อ่าฉีกไปเลยครับ ตรงที่เป็นรูเนี่ยนะครับเราก็เริ่ม เลยนะครับนำเศษผ้าครับที่เราตัดแล้วนะครับอ่าสอดเข้าไปนะครับตามรูเลยครับ นำท่อ พี วี ซี ครับ ท่อ พี วี ซี แล้วก็เลื่อยด้วยใบเลื่อยครับเลื่อยเป็นช่องด้วยนะครับอ่า ก็เลื่อยเลยครับครับสำหรับท่อ พี วี ซี นะครับที่เราต้องทำการเลื่อยอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า อ่าส่วนหนึ่งเนี่ยเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ ให้ออกซิเจนเข้าไปทาง ระบบราก ได้ง่ายขึ้นด้วยครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเวลาที่เติมน้ำครับ อ่าเราจะเติมน้ำไว้ก็คือเติมเข้าไปในรูท่อนี้เลยครับ อ่าที่สำคัญนะครับเวลาที่เราจะทำนะครับให้เลือกเอากระถางต้นไม้นะครับที่สวมได้นะครับสวมเข้ากระถางได้นะครับสวมแล้วจะอยู่ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับจะมีช่องว่างนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบเซนติเมตรนะครับครับขั้นตอนต่อไปครับอ่านำ ถังนะครับลองสวมดูครับ ก็เขี่ยเศษผ้าออกด้วยนะครับอย่าให้ อุดตรงรูท่อนะครับใช้เศษผ้าครับอ่าวางเลยครับ วางห่อปิดรูไว้ด้วยครับเพื่อไม่ให้ อ่าเศษดินนะครับไหลลงไปข้างล่างนะครับปิดไว้ลักษณะอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวไปเติมดินกันครับ ครับสำหรับกระถางต้นไม้ตัวนี้นะครับ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก ตะเกียงนะครับ ระบบ คล้ายกันกับตะเกียง แต่ว่าก็คือตัวนี้ จะใส่ท่อไว้สำหรับระบายอากาศ แล้วก็ไว้เติมน้ำ ให้กับต้นไม้ด้วยครับ ถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆ สวัสดีครับ